อ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจพญานาคตามแม่น้ำโขงครับ
เอ้ยมีไหนอะ
ตอนนี้คืออยู่
พูดเนี่ยก็ดำคุมมุมปุ่นไหน
จุดสามเหลี่ยมนะครับ คือจังหวัดเชียงรายนะครับ เราจะเห็นนะครับ แม่น้ำโขงตอนนี้ เรือกำลัง ขนสินค้านะครับ จากประเทศจีนนะครับ มาสู่ที่
ประเทศลาว
อำเภอเมืองเชียงแสนนะครับ ตอนนี้ แต่เป้าหมายเราไม่ใช่เรือนะครับ แต่ต้องการ เสาะหาพญานาคครับ ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ผู้ไหนดำคุมมุมปุ่นเดียวครับ
อ๋อไหนครับไหนครับ
ผู้ไหนผู้ไหนผู้ไหนดำคุมมุมผู้ไหน
อ๋อ ตรงนั้นนะครับ
บ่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 
อ๋อ ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจ
ผู้ไหนบ่บ่ <laughs>
ตอนนี้นะครับ
โอ้เหรอดำพูดดำพูดน่ะ
หลังจากเราไม่เจอพญานาคแล้วก็มาดูสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่านะครับ ท่านที่ทางโน้นที่ฝั่งตรงข้ามครับ มันจะเป็น ตลาดของ ประเทศลาวนะครับ สามารถที่จะไปซื้อของอะไรได้นะครับ